ถวายการต้อนรับ
มาค่ะพี่น้องมา
สถานที่
งานวัดโพนค่ะ วันนี้มางานธรรมสัญจรค่ะ คนหลายขนาดค่ะเบิ่งนี่
พระคุณเจ้า
มีรถแห่
ทุกงานด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญครับ บ้านนาหลวงพ่อเด้อ
ไปข้างล่างบ่สิถอยไปได้ปะอุ้ย
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โรงทานอยู่ฝั่งนี้บ่ปุ้ย
ความคิดเห็นของพระเอาความไม่บาป อนุโมทนาสาธุ บ้านนาหลวงพ่อ 150 บาท
พอบาก่อนเรากระบุมแกเงา เรากระบุมแกเงา อ๋อ ไป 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 ไปเอาโรงทานเฮา
เอาจะได้
อ๋อ คนค่ะพี่น้อง คนหลายขนาด วัดโพนกุสุมาลย์เด้อ ธรรมสัญจรค่ะวันนี้ คน งวเอลมัดละ
ระวัง ระวังลูก
งวเอลมัดละปะ งววิน งววิน งววิน
ไปจังได๋ล่ะคุณล่ะ
คน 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 ใส่ร้านอยู่ใส่ โรง บ่แม่นร้านโรงทานอยู่ทางใด ฮะ ก็เอายามไป ไป ป้า มาทางนี้เยอะ มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ อ๋อ ในป้า ใน เด้อ อันไหน เด้อ เอ็ด ปังตังเลยเดี๋ยวเนาะ โอ้ แจกยังคะนี่ แจกน้ำค่ะ น้ำก็แจกแอลกอฮอล์
เด้อ นม
นี่ไหนเลย ปะอุ้ย โตนะ ปะอุ้ย โต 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 กะละมัง โต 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 ไว ไว คนบ่ทันพี่น้องเอ้ย คนยังคนหลายกระดอกกระเดี่ยแท้ มาชมโรงทานกับวัดโพนค่ะ ธรรมสัญจรนะคะ คน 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 คน
ไปขนมมาเด้อ
คน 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 ทางนี้แจกน้ำค่ะพี่น้อง ฮะ อิดเด้ออ่ะ เออ อิดเด้อหนึ่งแสน แจกเด้อหนึ่งเด้อ ยูทูบไปบนเด้อดุย โอ้ย วินคน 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 ใส่กระเป๋า คนคือลายแท้ เป็นวินเนาะ ยาย อะไรไปอิดโรงกระดอกกระเดียแท้
อิดโรงทาน
เออ โอ้ เปาะเปาะเจโต
เดาเลยบัวเยอะเดาละ
เปาะตุ๊ตุ๊
มัดเดาแต่ละแฟบ
เปาะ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 เตะโกเลยเนี่ยเตะโกเลย เปาะเปาะโอ้ย โหผู้โจรตะเลิศล้วนก็มีโตโต
บอกจอนตะโรเย
มานั่งแล้ว
ทำอะไรนั่น
โอ้ตาโร
รถไฟรถไว้รถตะโร
ตาโรฮะอินโรฮะอ๋ออินในละไก
ฮะอีหยัง
ไกสะเอ็ดกระเปะละ อันอาชีเบิร์นทุกเบอร์ จ้องทำไมทอเนาะ จ้องทำไมทอ
อันจอนสมองกันกี่
อ้าวปะตาก็โลดเลยนะ เพชรจ้องทำไมทอ
ยอมเมียงเยอะ
เปะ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  โอ
ก็โทรมาในถูก้นี่
โอ้ โอ้คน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  ลงหัดกันพี่น้องเอ้ย โอ้ มาละป้า ว่ามาเพิ่มบอกลัก มาเจ้าไหนเจ้าไหนเลอะไหน
มีหยัง
ที่ละเมียงที่
กินอยู่หัน
เมียงเมียงเมียง ไม่ใช่ละต่อคิวเลยปิ้นปิ้นปิ้น อ้าวปะตาต่อไม่ใช่ตำหงกับปิ้น ส้มตำนะคะ ทานส้มตำค่ะพี่น้อง
ส้มตำค่ะส้มตำ
อันนี้น้ำนะคะเนี่ย ฮะ ปิดก่อน เปเมียงมงใส่ช่วยแกะ มาก๋วยเตี๋ยว เลอะเลอะ โอ้ยเอลมัดมาได้ยาดมเลย วิสมัคร ไม่สมบูรณ์วินเปล่า ในลงทานที่ไหนกันเด้ ในก็ลงทานมั่งไหน
จัก ปากกาเอา
เจิงอ่ะ
เจอมั้ง
มาก๋วยเตี๋ยว ตานะ
ไม่เอา
ในกับคนเลยมาทานอาชีพพิน
เอาละอยู่ก่อน
แม่ข้าว
โอ้หางเชือกใส่อะ
พ่อนามาฮะ โรงทานบ้านนาวัดนาโพค่ะพี่น้อง โอ้คนขนาดเลยอยู่ว่าเป็นพันมาเนี่ยกว่า
ไปทางนี้
เออต่อ
ไปส้มทางนี้ละ
ฮะกระปุ้นกระปุ้นทางนี้ห้าได้นำเบยเมียหัน เออเอาเลยเอาเลย ต่อแถวเอาขนมจีนกับพี่น้อง คนหลายขนาด
เยอะเกิน
ทางอื่นดิ
ไอ้นู่น
เอาไปไปไปทางไหนบ้างนี่
ไปนู่น
เออไปไปไป
อันไปคือเด็กไฟกัน อันไปเละเลย
สงสัยได้น้ำเปล่าขวดหนึ่งอะไรเนาะ
เออน้ำเปล่า
อ๋อคนยังแยกกันทางใดแบบนี้ คนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลย คนต่อแถวเอาโรงทานค่ะพี่น้อง ไม่ได้อิดเนื้อเท่าชนิดเนี่ยนะ ไม่ เท่าแจกโร แจกโรไหม แค่โต๊ะละลูกเส้นเหรอแก
สั้
นได้ก็โอ้เราเป็นสั้นเลยในตัว ยาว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  โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ยาวเหยียดเลยพี่น้องเอ้ย ยาวเหยียดเลย ฮะ โรงทานให้พวกนางรำเขากินนี่ ว่าไม่โรงทานครัวครัว นี่คือครัวค่ะพี่น้อง
มีข้าวครัว
ครัว ไม่แม่นโรงทานให้บืนให้ไปเกียร์ไปไหน เออให้บืนให้ไปเกียร์ไปไหนให้บืน ให้บืนให้เกียร์ไปไหน ว่าจะเมยก็มาฮืมไหม ว่าจะเมยก็มาฮืม เออ จะเมยก็มาฮืมค่อยมาไป ป้าป้าน่ะมันป้างกว่ากันเหรอ โอ้ เราอะไรขยะไปเนาะ คนอย่างกระดอกกระเดี่ย เพิ่งเคยเห็นเคยพบงานนี้งานเดียวอลังการขนาด คนหลายโพดโพเนาะป้าเนาะ อะไรเอ๊ะแต่มาสมเซลเหยาะเนาะ
โรงทานไปหมดเลย
เออมันนั่งดีจังหน่อยดิ เราต้องเอ็ดประหยัดประหยัดประหยัด
บ่มีนะบางคนเลี้ยงแถวจะเบิ่ง
ป้าหาไม่ได้เจ้าเพราะพ่อโตในโตเป็นเจเนงเลย หรือ ตอนนี้ไม่อะไรยุ่นไดมอนด์ละ
แม่นบอก
เออเนาะ แม่แต่เนาะเนนเนาะ
เอาอะไรบุญเมี่ยงจะมาเด้อ
มานั่งพ่อใหญ่เอ้ย ช่วยเมียคนนึง
ขนม
โอ้ตะสมะบ่ได้
อันนี้คุยไปแล้วเลยเหรอแพ้ แม่นรู้เตอใครอันนี้
ปิดเพื่อนนึงพี่ดิ อะไรเอเตมะหาจนาไหน ฮะ มา ก็เลยบืนขนาดจะเลยเอเตมะสิเด้อ เอเตมะวะ
เหลือโม
พอสมาป้า นั่งอันมีใช่มั่งโรงทานมีมมั่งแน่ อ่ะป้าสันเปิดกี่ตู้อีก
ไปดู
ดูกี่ตู้ก็มีนะตู้ตู้อีกดิ
ก็เยอะอยาก
ป้า ขอเด้อขอโทษเด้อค่ะขอรัดแน่ โอ้ยเอาป้า อะไรเบิ้ลของหวานในเลยเดี๋ยวมาไหน
หวาน
ที่ ไปนโพนเจมาละเลาะหนึ่งนะ
นี่ไงของหวาน
ไหน
นี่ไง
ไม่ใช่มันเป็นของหวานลอดช่อง เอาทุกแจงกลี่ตัว นั่นนะเขาได้ตรงไหนนะ
มากระปุ่นกระแปะโอ้ย สวยจู
ทอดมันนะเจียจอว่าแต่เอ็ม
ตั้นเจอเหละเลย
ป้านะป้าไม่ละป้าจะกันไม่เบิ้ลละ
มีละ
มันเยอะเกินละแถมเปิ้ลตัวกัน โอ้ยป้าอุ้ยนี่ก็ได้ <laughs> พอสุดท้ายเราได้น้ำขวดหนึ่งพี่น้องเอ้ย คนอย่างกระดกเดียว
ไอ้ต่อยาวเลยคุยเถอะนี้
ซื้อกินคนสุดท้าย ซื้อกินเอา
แน่ละ
ซื้อกินเอา
ได้ตู้มันมีได้ตัวไหน
ฮะ
บ่มีได้ผลไหน
โอ้ป้าจะตุ๊กกัน
ไปตรงไหน
พ้นทางโบสถ์คุณ
มันบ่มีไหน
ไปทางแล้วก็ออกคุณ ไปทางไหนเสียบ่มีคน บ่มีบ่ทางคนบ่มดบ่ เนี่ยไอ้เบิ้ลกับคน
ไม่อะไรเกินนะ
ป้าไม่ต่อตะไหนลังแกไหนล่ะ
มันยาวเกิน
ก็เจ้าน้อยก็ฮอดเจ้า
ไม่ได้มา
เจ้าน้อยก็ฮอดเจ้าอ่ะ
ชายเจ้าก็ดูไหน ไปเอิญดูไหน เดินเข้าข้างเลยเกิน
แกมามุด
ไอ้มุดหันหลังเลยเหรอ
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวไอ้ต่ออยู่ใส่ นี่ มีนอนก็มีนี่ก๋วยเตี๋ยวหัน มีนอนก็มีนี่
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออไป มีนอนก็มีนี่
ยาวเกิน
ตกจะตกจะตกจะตก โอ้ยปวดประสาท คอยปวดหัวเลย แน่
นี่กล้องบอก
นี่ป้าอุ้ยเอาแต่เปิดทูนไทยแต่จะบืน
ไปหาไปเที่ยวคนละ
เออเฟโต้ก็มีเลยป้า
ไหน
ลองทานทางโน้นก็มีอีก
ไปเยอะเลาะมา นี่ก็ได้ก็เลาะ
เออ เราน่ะไปที่เดียว โอ้ทางนี้แห่งลายไปทางนี้ป้าทางนี้ละทางนี้ก่อน ละทางนี้ก่อน ทางนี้คือแห่งลายเขา บ่เบิดลืมว่ะ
เขาพูดกันเป็นเลาะเนี่ย
ในเด้แม่อ้อนกับมันแม่ในบุกกันเลย
ปอมันก็เกิดเล่นดันแล้ว
ที่มาเด้อเดี๋ยวมาก๋วยเตี๋ยว
ไหนตีไหนตีไหน
เบเบอร์มาเหร
ฮะอีลอช่วยตายตายจังโอเคเหมาะอยู่
แม่นเอียยี่ปอนเด้อ
เออตาน
ไป
รุ่นนี่ตาน
เจตาโรงทานเด้อ
เทศบาลมาแล้ว
เจ
เจ๊สวยนะ
ฮะ
สวยนะ
ใคร
เจ๊นั่นแหละ
ป้าอุ้ย เจยุบอกว่าหนูสวย
จังไหนหน้าตาสดใสของ
มันสวยตั้งนานแล้ว ป้าอุ้ย เจ้าไปเฮ็ดจังใดหน้าตาฉันเจ้าคือสวยคือพดพอง ป้าอุ้ยมันถึงเลขไปนะ อ๋อ
มาเด้อมาเด้อคุณบอก
มาเด้อมาเด้อเนาะ อ๋อ